สวัสดีค่ะ Aum Haworthia นะคะ ลงแต่คลิปมาไม่เคยได้ไลฟ์สดสักทีเลยค่ะ วันนี้ขอมาไลฟ์ในช่องของตัวเองสักหน่อย <laughs> ก็ ไม่คาดหวังว่าใครจะเข้ามาดูเยอะ <laughs> แต่ก็ วันนี้เราจะมาปลูก ฮาวเทียค่ะ ผมจะมาปลูกฮาวเทียในกรณีที่ เราได้เขามาแบบจากอีกร้านหนึ่งอะเนาะ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ เราจะต้องทำยังไงมั่ง อันดับแรกๆเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องมีในการจะปลูกฮาวเทีย ของเราก็คือ 1 <laughs> ต้นฮาวเทียแน่นอน อุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วก็วัสดุรองก้นกระถาง วันนี้อุ๋มขอใช้เป็น หินภูเขาไฟ ตัวนี้อุ๋มใช้เบอร์ 02 ขึ้นอยู่ที่ขนาดกระถางนะคะ ตัวนี้เนาะใช้ในการรองก้นกระถางเราอาจถ้าเราแล้วก็ ดินปลูกตัวนี้อุ๋มใช้สูตรที่สวน จะมีตัวนี้จะมีแกลบเข้าไปด้วย เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ หินภูเขาไฟ แล้วก็ ขุยมะพร้าว มีหลายตัวมากในตัวเน้นโป่งค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือหินโรยหน้ากระถาง เราอาจจะใช้ดินญี่ปุ่น หินภูเขาไฟ อุ่มใช้หินภูเขาไฟเป็นตัวสีดำตัวนี้โรยหน้ากระถางค่ะ วันนี้จะมีคร่าวๆแค่นี้ก่อนในการปลูกเลี้ยงไม้อวบน้ำสกุลฮาวเทียกันค่ะ อาจจะ เสียงไม่ดัง เสียงอุ่มอาจจะเบาไปนิดนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ รอไมค์มาก่อน <laughs> รอไมค์อีกแล้วหลายไมค์เหลือเกิน ก็ติดริมถนนอาจจะมีรถวิ่งไปมาได้ อันดับแรกอุ่มใช้ตัวนี้อุ่มใช้กระถางตัวนี้มันเป็นกระถาง ปูนเนาะ ตัวนี้กระถางปูน เรามาใส่เดี๋ยวมาดูรูก่อน เห็นไหมคะ รูเขาจะน้อยหน่อยขอเปิดพื้นที่รูให้ น้ำระบายได้ดีกว่านี้หน่อย ใส่หินภูเขาไฟลงไปกันก่อนค่ะ ใส่ขนาดประมาณไหนในหินภูเขาไฟขึ้นอยู่ที่ส่วนกระถางนะคะ ถ้าเราจะไม่เน้นปลูกไม้ ตัวฮาเวอเทียที่กระถางใหญ่กว่าต้นเกินไป เราจะให้มันเหลือพื้นที่ในการรดน้ำประมาณสักเซนหนึ่ง แล้วก็อย่างเงี้ยอุ่มจะปลูก3ต้นรวมกัน ใส่ขนาดประมาณเศษ1/3ค่ะ ถ้าเป็นกระถางประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ขนาดกระถางอยู่ประมาณ4นิ้ว ขอใส่อีกนิดนึงแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปลูกฮาเวเทียกันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้อุ่มใส่หินภูเขาไฟรองก้นกระถางไปแล้ว ใครไม่มีใช้ขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่หรือว่าใช้ถ่านไบโอก็ดีค่ะ แต่ว่าอุ่มเน้นเป็นหินภูเขาไฟมากกว่า แล้วก็ ขุยมะพร้าวใช้ได้ค่ะ แต่ขุยมะพร้าวก็คือต้องผ่านการแช่ คือล้างสารเทนนินที่ออกจากขุยมะพร้าวออกไปก่อน แต่ขุยมะพร้าวก็จะมีอายุการใช้งานของเขาอยู่นะคะ ประมาณสัก6เดือน ซึ่งถ้าเราดูแลไม่ดีมันจะเกิดเชื้อราได้เนาะ เราอุ่มก็เลยขอเป็นหินภูเขาไฟแทนเลยละกัน แล้วก็ตามด้วยดินปลูก ตัวนี้มีอะไรมั่งดินปลูกตัวเนี้ย อุ่มใช้ ดินปลูกของกุหลาบ วันนี้จะเป็นสูตรดินปลูกกุหลาบ แต่เราจะมาเพิ่มหินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์เข้าไปค่ะ เวอร์มิคูไลท์ที่เพิ่มแร่ธาตุเข้าไป แล้วก็หินภูเขาไฟสีดำตัวนี้ค่ะ เข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อเน้นให้เขาโป่ง มีความโป่ง เดี๋ยวจะเอามาใกล้ๆให้เห็น นี่อุ้มลองก้นกระถางไปแล้วประมาณเศษ1/3แล้วก็มาใส่ดินปลูกกันดีกว่า ใส่ยังไม่เยอะ เพราะว่าฮาเวอเทียเนี่ยเวลาเราปลูกอะ เดี๋ยวอุ้มขอตรวจสภาพรากก่อน ของฮาเวอเทีย อุ้มจะปลูกฮาทั้งหมด3ต้นใน1กระถาง วันนี้มาไลฟ์แบบ3ต้นนี้ค่อนข้างที่จะจับลงปลูกได้แบบ ยากอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะ อุ่มได้มาแบบทั้งกระถางเนาะ ซึ่งที่สวนที่อุ่มได้มาใหม่เนี่ย สวนเขาอะ ก็เราไม่รู้ว่าระบบรากเป็นไง อุ่มก็เลยจะเทสระบบรากเขาก่อน เวลาอุ่มได้ไม้มาใหม่ อุ่มชอบให้เขาจัดสวนแบบทั้งกระถาง แต่ ฮาวเทียเวลาเรา มันไม่เหมือนแคนตัสค่ะ แคคตัสเนี่ย เวลาเราปลูกเนี่ย เราสามารถที่จะตัดราก เล็มรากของเขาออกได้หมด แล้วก็วางทิ้งไว้ได้โดยที่ไม่เป็นอะไร แต่ฮาวเทียในกรณีที่มันมีกรณีที่เราจะย้ายปลูกเขาเลย ในขณะที่เราเนี่ยย้ายแบบเนี้ยค่ะ อันนี้อุ่มขอดู อุ่มไม่แน่ใจเขาน่าจะมีทรายผสมเข้ามาด้วย ซึ่งใช้ได้อยู่ ราก อันนี้คือรากแขนง ไม่ใช่รากแขนง พูดผิด อันนี้คือรากแก้วเขาเลยค่ะเนี่ย ฟึบ เอาดินเก่าออกก่อนนะคะ ถามว่าย้ายดินเก่าไปได้ไหม ถ้าดินเก่าที่เราปลูกจากสวนเราโอเค หรือสวนเขาโอเคแล้วเรามองแล้วว่ามันโอเค เราก็สามารถที่จะย้ายดินเก่าไปด้วยได้เลย แต่อุ๋มขอเอาดินออกดีกว่า เรามาปลูกไม้แข่งกับฝนนะคะ ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยนะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกใน YouTube ของอุ๋ม ครั้งแรกไหม อาจจะมีไลฟ์ไปบ้างแต่แอบไลฟ์นิดนึง นี่ดูรากสิ ตัวนี้เป็น silver ค่ะ Haworthia Silver นี่เห็นไหมรากแก้วเขามาเยอะแล้ว แต่อุ๋มจะเอารากฝอยออกทุกคน ไม่ต้องตกใจนะ เราควรจะ เพราะเวลารากฝอยมันขยับอะค่ะ มันจะ พอเวลามันขยับเนี่ย เดี๋ยวรากมันจะเน่า เนี่ย อันนี้คือรากฝอย อันนี้คือยาวไป ยาวไปหน่อย อุ๋มก็เด็ดออก เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากฝอยออกมาใหม่เอง รากฝอยเขาก็จะแตกตามข้อของรากแก้วกับรากแขนง เราก็จะมีทั้งรากแก้วแล้วก็รากแขนง อันนี้คือรากฝอย แล้วก็อาจจะเอาออกไม่หมด เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เขายังมีความขาวเห็นไหมคะ รากเขามีความขาวอยู่ ซึ่งพอมีมันขาวความขาวเนี่ย ก็คือรากเขาดูดีแหละ ถ้าพี่ไม่ได้ตอบใครนี่เป็นการไลฟ์ของพี่ครั้งแรกแล้วพี่ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยนะทุกคน อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ อันนี้เป็น เรามาปลูกฮาวเทียกันค่ะ ใครที่เข้ามาไม่ทันพี่อุ๋ม กำลังจะ ปลูกไม้อวบน้ำสกุลฮาวเทียนะคะ โดยทำการย้ายจากดินปลูกใหม่ ดินปลูกที่เป็นที่เราได้มาเนาะจากร้านอื่นเราก็จะทำการ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ในสูตรของเราทำไมถึงใช้ดินในสูตรของเราเพราะพฤติกรรมการเลี้ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่อุ๋มอาจจะชอบ รดน้ำ ไม่บ่อย ก็เลยจะเน้นเป็น ดินปลูกที่ค่อนข้างที่จะ ไม่โป่งมากเก็บความชื้นแต่ว่า ช่วงนี้จะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละครั้งเองค่ะถ้าเป็นฮาวเทียนะ แต่จริงๆใครอยู่บ้านหลายๆวันอยู่หมายถึงว่าอยู่บ้านแล้ว มีเวลาค่ะฮาวเทียเขาชอบให้รดน้ำช่วงเวลาค่ำๆไปแล้วค่ะ ค่ำไปแล้วหมายถึงบางทีพี่อาจจะรดน้ำช่วง2 ทุ่มเพราะ ฮาวเทียเขาต่างกับไม้สกุลอื่นคือฮาวเทียเขาปากใบเขาจะเปิดในช่วงเวลากลางคืน การเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขาการ ให้เขาได้น้ำอะค่ะควรลดประมาณช่วงสักพี่อุ๋มจะลดประมาณ2 ทุ่มคนดึกๆไปเลยก็ได้แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ต้อง เป็นตอนเช้าแต่ว่าเวลาลดอะไม่ต้องจอกน้ำให้เขานะคะถ้าไม้มีรากแล้วต้องลดจนถึงใต้กระถาง หรือการใช้ให้เอากระถางไปดูดน้ำจะดีกว่าถ้าเราไปจอกอะ ให้น้ำเขานิดหนึ่งอะมันก็จะไปขังที่โคนพอไปขังที่โคนอะมันจะทำให้โคนเน่านี่คือสาเหตุที่ฮาวเทียเน่า เราจะมี ผู้ร่วม ไลฟ์ไปกับเราคือนกค่ะ นี่ก็จะออกนี้แล้วก็จะเอารากฝอยออก บ้าง ไหนที่มันฝอยเยอะไปพี่อุ๋มก็จะออก รากเขาดี นี่รากสมบูรณ์แต่ทำไมถึงเอารากฝอยออกเพราะเดี๋ยวเขาก็จะแตกรากฝอยมาให้เราใหม่ถ้าเราไม่เอาออกนะเผื่อบางทีรากฝอยมันจะเน่ามันทำให้ ไม้มันเน่าตามไปหมด ถามว่าเอาไปแบบเมื่อกี้ไปได้ไหมแต่ว่าไม่แนะนำค่ะ เอาออกได้ควรเอาออกไม่ต้องเสียดายเพราะมันมีรากแก้วเห็นไหม สีขาวๆอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยยาวเกิน ผมเด็ดเลยถามว่ามีปัญหามีแผลไหมแผลมันนิดนึงไม่เป็นไรกับเขาหรอกค่ะ วันนี้เราจะปลูกน้องทั้งหมด3ต้น ในกระถางเดียว เขาจะช่วยดูแลกันในกระถางเดียว ถ้าอีกต้นหนึ่งไม่ไหวโทรม อีกต้นหนึ่งก็จะดูด สารอาหารไปแทน อันนี้รากดี แต่ว่ามันจะมีใบที่เหี่ยว เราจะไม่เอาไว้ มันก็เหมือนกันเราปลูกพวกไม้ใบอะค่ะ ถ้าใบมันเยอะไป มันก็จะไปแย่งสารอาหารไปช่วงแรกๆยังไม่เติมปุ๋ยนะคะ ในการปลูกไม้ เราต้องการให้รากเขาติดดินก่อน อีกสักประมาณเดือนหนึ่งค่อยให้ปุ๋ยแทนค่ะ เดี๋ยวต้นไม้จะตกใจ ตกลงคุณจะให้อะไรฉันก่อนดี จะให้ฉัน ดูดน้ำให้ฉัน คือบางคนก็เข้าใจว่าต้องให้ปุ๋ยเลย แต่พี่อุ๋มสูตร พี่อุ๋มยังไม่ให้นะคะ ไม่รีบ อันนี้เราจะเห็นว่าตัวนี้แห้งแล้ว ซึ่ง เราเด็ดได้ แต่เวลาเด็ด ยกซ้ายยกขวาแล้วดึงเขาออก นี่ก็ยกซ้ายยกขวาดึงเขาออก เอาขี้ดินออกก่อนค่ะ ถ้าขี้ดินมันไปขังตามซอกอะค่ะ เวลาเรารดน้ำไปอะ มันจะทำให้ ไปแฉะที่โคนเขา พอมันแฉะที่โคนก็ทำให้โคนเน่าอีก โอเค วันนี้เราเอา ดินที่ได้มาจากสวนเขาถือว่าโอเคนะคะ เนี่ยจะเห็นว่ารากเขาสมบูรณ์ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน พี่อุ๋มใส่ดินเยอะเกินไป เดี๋ยวพี่อุ๋มต้องเอาออกก่อน ในกรณีที่ไม้เขามีรากอะ อันนี้เอารากฝอยออกไม่หมด เอาออก เดี๋ยวรากเขาแตกมาใหม่ไม่ต้องตกใจนะทุกคน เอารากฝอยออก ให้ได้มากที่สุดจะดี เหลือไว้รากแขนงกับรากแก้ว เรามาแข่งกับ ฝนกัน กลัวฝนมากเลยทุกคน นี่ไลฟ์อยู่ใต้ต้นไม้ ข้างนอกด้วยนะ นี่ อันนี้ดูไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วค่ะ ลืม เอาออกไป อันนี้ก็เหมือนกันแห้งๆ แล้วเปิดพื้นที่ไป ไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยวรากเขาจะแทงออกมาตรงที่เราขยับ ปกติพี่อุ๋มจะไลฟ์ใน IG ค่ะ ชื่อเดียวกับ YouTube นี่เลย อันนี้เขาสวยกว่า อันนี้เหมือนจะมีหน่อ มีหน่อมาแล้วด้วย แต่ถามว่าสวยหมายถึงความฟูก็สวย แต่ความสั้นอ่ะ สองตัวนี้เป็นใบแบบที่สั้นกระชับ แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะ ยาว ไปอยู่ข้างหลังก่อน และนี่ก็อยู่ตรงนี้ เห็นนะ อึบ เอาหน่อออกมาตรงนี้ค่ะ เวลาเราจะ แทงหน่อ เราจะเอาหน่อเขาอะ จริงๆตรงนี้หน่อมันออกมาแล้วนะ เดี๋ยว ขอแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยถ้าหน่อมันออกมาแล้วอะ เราเปิดพื้นที่ไปเลยก็ได้ เปิดพื้นที่หมายถึงว่า เอาใบออก หน่อเขาก็จะได้ขยับได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียดายนะ ใบเราไปวางได้ แต่ซิลเวอร์เวลา วางใบอะ มันจะไม่ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสีเขียว สีออกเป็นทางดำ ซิลเวอร์นะ เวลาวางใบ ถ้ายกยอดอะ เขาจะแตกหน่อ เขาเป็นไม้ที่แตกหน่อง่าย ซิลเวอร์ แต่เป็นไม้ที่ไม่ได้ชอบ ต้องมีได้ค่าของแสงที่สม่ำเสมอ กล้าหาญร้องละ เนี่ย พี่อุ๋มเปิดเพื่อให้หน่อเขาขยายได้ดีค่ะ การปลูก3ต้นเนี่ยลำบากมาก ก็ตรงที่ เราไม่มีตัวช่วยประคอง แล้วยิ่งเราไลฟ์อีกนะ เอายังไงดีนะ จัดมุมไหน ดีนะ ปลูกรวมกันอย่างเงี้ยค่ะ พี่อุ๋มชอบ ช่วยกันดูแลอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวนะ ขยับกล้องให้ สวัสดีค่ะ <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้ว หรือจะอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ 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 มันก็ไปมุมของมันนะเนาะ ไม่สวย อึ๊บ จากนั้นเราใส่ ทุกคนฝนตกแล้วอะ ใส่ ดินปลูกเข้าไปค่ะ มาแล้วพี่ฝน พี่ฝนตกแล้วทุกคน ถ้าหายไปไม่ต้องตกใจนะ อาจจะต้องปิดไลฟ์ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นไม้ก็เลยยังปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าตกแรงๆก็ ต้องบายแล้วนะทุกคน วันนี้ฟ้าฝนไม่เต็มใจ อ่ะเนี่ยเราใส่ดินประมาณเนี้ย เดี๋ยวพี่อุ๋มจะทิ้งท้ายให้นะ พอเราใส่ดินประมาณนี้เสร็จใช่ไหมคะ ปุ๊บ ขยับนิดนึง โอเค โอ้ อย่าลืมใส่สตาร์ทกันจีลืมนะเนี่ย ไม่ได้เอามา จากนั้นเดี๋ยวพี่อุ๋มจะใส่หินโรย อันนี้หินภูเขาไฟสีดำ เราใช้ดินญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ยังดูความชื้น ของต้นไม้ไม่เป็น วันนี้มาไลฟ์อยู่ที่แบบ หน้าบ้าน รถวิ่งกันทั้งวันอยู่แล้ว <laughs> ในเป็นหมู่บ้านที่รถเข้าออกเยอะมากอะ วิ่งตลอดอะ อ่ะ ฮอก็มา อุ่มอยู่สัตหีบนะคะ อ่ะ มีฮอบินผ่านหน้าบ้านเรา อุ่มอยู่สัตหีบค่ะ อยู่ในเขตของ อยู่ใน จังหวัดที่เป็นพื้นที่ของทหารเรือ <laughs> มันก็จะมีฮอบินอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้ามีเกี่ยวกับภารกิจอะไร ฟึบ ฝนตกแล้วทุกคน <laughs> โอ๊ย วันนี้จะปิดไลฟ์แค่นี้ ก็แล้วถามว่าพี่อุ๋มปลูกแบบนี้แล้วรดน้ำได้เลยไหม รดได้ค่ะ อันนี้รดน้ำได้เลย พี่อุ๋มจะบอกให้ เพราะว่าอะไร เพราะรากมันโอเคแล้วมันมีราก แล้วเราย้ายจากกระถางที่มันมีดินมาอยู่แล้ว เราไม่ได้ไม้เปลือยรากว่าไปคนละแบบ อันนี้คือย้ายจากดินเก่ามาดินใหม่ แต่แนะนำว่าเวลาปลูก พี่อุ๋มแนะนำให้ปลูกช่วงเวลาเย็นๆไปแล้วจะดีกว่า แต่วันนี้มาไลฟ์ก็เลยอยากให้เห็น ให้เห็นง่ายๆเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ขอบคุณฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เนี่ยวันนี้ไลฟ์ใน YouTube เป็นครั้งแรกเลย ขอบคุณทุกคน แล้วก็เดี๋ยวบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรก็ตามไป IG นะคะ ตามไปที่ IG ได้ชื่อนี้เลยเนาะ ก็จะมีทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้ให้ประจำอะค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ